เรามาดูหัวข้อที่ 6 นะครับ รูปสามเหลี่ยม2รูปที่มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะครับ โอเค บทนิยามนะครับ รูปสามเหลี่ยม2รูปมีด้านเท่ากัน2คู่นะครับ มีด้านเท่ากัน2คู่ ปึ๊บ และมุมที่อยู่ระหว่างด้านคู่ที่เท่ากันนะครับ มีขนาดเท่ากัน รูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นจะเท่าอนุการแบบด้านมุมด้านนะครับ เดี๋ยวเราจะวาดรูปประกอบนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ จากรูป ABC นะครับ และ DEF เป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปนะครับเรามาวาดรูปกัน วาดลงไปเลยนะครับ นี่ มี AB เท่ากับ DE นะครับ มุม A เท่ากับมุม D dog A D เท่ากัน นะครับ แล้วก็ AB ยาวเท่ากับ DE นะครับ AB ยาวเท่ากับ DE นะครับ AC เท่ากับ DF AC นะครับ เท่ากับ DF นี่ โอเค จงหาว่ารูปสามเหลี่ยม ABC เนี่ยและรูปสามเหลี่ยม DEF เนี่ยเท่ากันทุกการหรือไม่เพราะเหตุใด นี่แหละครับจะเป็นตัวอย่างของด้านมุมด้านนะครับ มีมุมเท่ากัน1คู่นะครับ นี่แล้วมีแขนนะครับ แขนของมุมนะครับที่ประกอบกันแล้วเป็นมุมที่เท่ากันเนี่ยนะ เท่ากันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดมดนะครับดมดแบบที่1เนาะ เวลาเราเขียนพิสูจน์เนี่ย ทุกอันก็จะเป็นกำหนดให้หมดเลยนะครับ AB เท่ากับ DE krubank คนจะให้เขียนว่าโจทย์กำหนดให้นะครับ วันนี้เรามาติวกันเราเขียนย่อๆว่ากำหนดให้ก็พอนะครับ ไปข้อที่2นะครับ ได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นมุมบ้างนะครับ มุม A เนาะขออนุญาตเขียนเป็น CAB เท่ากับนะครับ F D นะครับ แล้วก็ E เหตุผลก็คือโจทย์กำหนดให้เช่นกัน ด้านขวาจะเป็นเหตุผลนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นข้อความนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการให้เหตุผลนะครับ หรือการพิสูจน์เนาะ ต่อไปนะครับก็คือด้าน AC นะครับ ด้าน AC จะเท่ากับด้าน DF เหตุผลก็คือกำหนดให้หมดเลย แต่เดี๋ยวด้านหลังๆเนี่ยนะครับที่เราพิสูจน์เนี่ยมันจะไม่ใช่กำหนดให้ทุกข้อนะครับ ที่ของพี่แบงค์ไม่พอเนาะ นะครับข้อที่4นะครับ เดี๋ยวขอต่อตรงไหนดี ขอต่อตรงนี้ดีกว่านะครับ ขอต่อตรงนี้นะ จริงๆของน้องเนี่ย ต่อจากบรรทัดที่3ได้เลยนะครับ ข้อ4เราก็จะบอกว่าสามเหลี่ยม ABC นะครับ จะเท่ากันทุกประการ กับสามเหลี่ยม DEF เหตุผลก็คือจากข้อ1ถึงข้อ3 มีความสัมพันธ์แบบดมดก็เขียนว่าดมดจบเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวหัวข้อต่อไปเราจะมาดูมุมด้านมุมบ้างนะครับ อันแรกจะเป็นด้านมุมด้านนะครับ โอเค เราจะไปหัวข้อที่7นะครับ ไอ้ตรงนี้เลื่อนได้หรือเปล่า อ๋อมันจบหน้านะครับมันจบหน้า โอเค นะครับตัวอย่างที่2อ่ะ เรามาดูบทนิยามนะครับหรือความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับของมดมก่อนนะครับมุมด้านมุม สามเหลี่ยม2รูปนะครับมีมุมเท่ากัน2คู่ และด้านซึ่งเป็นแขนร่วมระหว่างมุมคู่ที่เท่ากันเนี่ยยาวเท่ากันแล้ว รูปสามเหลี่ยม2รูปจะเท่าอนุการแบบมดมหรือมุมด้านมุมนะครับเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ ตัวอย่างที่2จากรูป ABC และ AEF นะครับเป็นสามเหลี่ยม2รูปที่มีมุม A เท่ากันนะครับเดี๋ยวเราจะต้องวาดรูปนะครับ เอาง่ายๆครับวาดเหมือนเดิม นี่ นะครับเดี๋ยวมันจะทับกันสนิทเนาะอันนี้เราก็สมมุติขึ้นมาเอง มุม A เท่ามุม A นะครับสามเหลี่ยม2รูปนี้ A เท่า A ต่อไปนะครับ มุม C เท่ามุม F นะครับ นี่ สุดท้ายก็จะเป็นมุม B กับมุม E นั่นเอง นะครับโอเคมีด้าน AC เท่ากับด้าน AF นะครับ ตอนแรกโจทย์บอกว่ามุม A เท่ากัน มุม C เท่ากับมุม F นี่แหละครับเป็นลักษณะของมดม นะครับมุม นะฮะด้านแล้วก็มุมนะครับมุมด้านมุมนะ การเขียนเหตุผล4ข้อเราก็จะเขียนคล้ายๆกับตัวอย่างที่1นะครับเพียงแต่ว่า มันจะเขียนว่า มดมนะครับข้อ1 BAC เขียนตามโจทย์เลย เท่ากับนะครับ EAF เหตุผลก็คือกำหนดให้ krubank คนให้เขียนว่าโจทย์กำหนดให้นะครับ ข้อ2นะครับเป็นด้านเนาะเพราะเป็นมดมต่อไปต้องเป็นด้านก่อนด้าน AC เท่ากับด้าน AF เหตุผลก็คือกำหนดให้เช่นกัน กำหนดให้3นะครับมุม C cat นะครับ เขียนว่า ACB ได้เลย เท่ากับนะครับ AFE นะครับกำหนดให้เช่นกัน และไปข้อ4นะครับก็คือสามเหลี่ยมABC นะครับ จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม AEF เหตุผลก็คือจากข้อ1ถึงข้อ3ครับ มดมคือเหตุผล ไปข้อ 8 นะครับรูปสามเหลี่ยม2รูป มีความสัมพันธ์แบบด้านด้านนะครับเป็นยังไงดดดนะครับ บทนิยามนะครับรูปสามเหลี่ยม2รูปมีด้านเท่ากันทั้ง3คู่แล้วสามเหลี่ยม2รูปนั้นจะเท่ากันทุกการแบบด้านด้านด้านหรือดดด นะครับตัวอย่างที่3สามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม DEF มี AB เท่ากับ DE แผนเดิมครับพี่จะวาดรูปคล้ายๆเดิม เปลี่ยนแค่ชื่อมุมนะครับ นี่ AB DE ต่อไป BC EF เท่ากัน ต่อไปครับ AC กับ DF นี่สามเหลี่ยม2รูปนี้สัมพันธ์กันแบบด้านด้านนะครับ แบบมุมมุมมุมไม่มีนะครับสามเหลี่ยม2รูปที่มีมุมเท่ากัน นะครับทั้ง3คู่นะครับมุมต่อมุมไม่ใช่เท่ากันทุกประการนะครับแต่เราจะเรียนในคอร์สม.3 เทอม1เรียกว่าสามเหลี่ยมคล้ายนั่นเอง นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันข้อ1 AB เท่ากับ DE เหตุผลก็คือกำหนดให้ ข้อ2 BC เท่ากับ EF ก็กำหนดให้เช่นกัน ข้อ3ครับ AC เท่ากับ DF เหตุผลก็คือกำหนดให้เช่นกัน เยี่ยม ข้อ4ครับสุดท้ายก็คือสามเหลี่ยม2รูปเนี่ยเท่ากันทุกประการนะครับ สามเหลี่ยม ABC จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF นะครับเหตุผลก็คือจากข้อ1ถึงข้อ3ครับ มีความสัมพันธ์แบบดดดด้านด้าน นะครับต่อไปก็จะเป็นหัวข้อที่9นะครับ เราก็จะสามารถพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม หน้าจั่วนะครับ เส้นที่ลากจากจุดยอดเนี่ยไปตั้งฉากกับฐานเนี่ย จะทำให้เกิดไอ้สามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยที่เท่ากันทุกประการนะครับ บทนิยามนะครับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากัน2ด้านนะครับ จากรูปสามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมี AC เท่ากับ BC ครับด้านนี้2ด้านเท่ากัน เรียก AB ที่ไม่เท่ากับด้านอื่นว่าฐาน เรียก2ด้านเรียกมุม A นะครับกับมุม B นะครับว่ามุมที่ฐาน เรียกมุม C cat ที่กลางไม่เท่ากับมุมอื่นนะครับเรียกว่ามุมยอด ที่มี AC และ BC เป็นด้านประกอบมุมยอดนะครับถ้าเราลาก CD เนี่ยแบ่งครึ่งมุมยอดนะครับตรงนี้ถูกแบ่งครึ่ง นะครับ จะได้ว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ย ABC จะมีลักษณะดังนี้นะครับ พอไอ้สามเหลี่ยม2รูปเนี่ยทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยมันเท่ากันทุกอาการนะครับ ข้อ 1 เส้นแบ่งครึ่งมุมยอดจะแบ่งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นสามเหลี่ยม2รูปเท่ากันทุกอาการ นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของ นะครับมุมเนี้ยมันจะเป็นมุมฉากนะครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็นเท่ากันทุกอาการนะครับ อันนี้เท่าเท่า และนี่ก็ด้านร่วมนะครับเป็นลักษณะของดมดก็ได้นะครับ ด้าน2ด้านเท่ากันเพราะเป็นด้านประกอบมุมยอดนะครับสองมุมนี้ก็เท่ากัน นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นด้านร่วม ข้อ2นะครับเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดจะแบ่งครึ่งฐานและตั้งฉากกับฐาน นะขอรับเส้นแบ่งครึ่งมุมยอดเนี่ยจะตั้งฉากนะจะแบ่งครึ่งฐานและตั้งฉากกับฐาน เพราะว่าผลพลอยได้ก็คือการที่สามเหลี่ยม2รูปซ้ายขวาเนี่ยมันทับกันสนิทนะครับจะทำให้ด้านตรงนี้2ด้านมันเท่ากันนะครับ2ด้านมันเท่ากันแล้วเกิด มุมที่เป็นครึ่งหนึ่งของ180นะครับครึ่งหนึ่งของ180ก็คือ90เส้นที่ลากจากจุดยอดมาแบ่งครึ่งฐานนะครับ จะแบ่งครึ่งมุมยอดนะครับ และตั้งฉากกับ ฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนกลับของข้อ1ข้อ2นะครับข้อ4นะครับเส้นที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานจะแบ่งครึ่งมุมยอดและแบ่งครึ่งฐาน นะครับอันนี้ก็จำไว้ก็จะดีนะครับจำสาระของมันไว้นะครับ